ของ กรุงเทพของน้าหนุ่มมีไหมอ่ะ
ใช่กรุงเทพนี่ก็หายากละ
น้าหนุ่มล่ะ
<coughs> นี่แหละบรรยากาศดีดีครับ วันนี้เราจะติดตามเชฟเมอร์นะครับไปที่ตลาด ตลาดนี่เป็นตลาดของอำเภอวังสะพุงนะฮะจังหวัดเลย วันนี้เราออกมาก็ประมาณหกโมง
ฟังหกโมงครึ่งครับ
เช้านะครับ <coughs> หกโมงกว่าๆนิดๆนะครับ วันนี้เชฟเมอร์ตื่นแต่เช้าเลย <coughs> แล้วก็จะไปโรงเรียนแปดโมงขนาดวันหยุดทัมเมอร์ก็ไม่หยุดนะครับ ทัมเมอร์เนี่ยเรียนพิเศษวันนี้ไปเรียนอะไรนะ
เรียนดนตรีครับ
เรียนดนตรีโอ้โหแล้วก็ตอนเช้าๆนี่ก็ เชฟ
มาแวะตลาด
เชฟเมอร์ไปตลาดเองจ่ายตลาดนะครับแล้วก็กินข้าวเดี๋ยวก็จะไปโรงเรียนดูฮะบรรยากาศของอำเภอวังสะพุงนะครับโอ้โหหมอกนี่
โอ้หมอกจัด
อันนี้ยังยังไม่ยังไม่ใช่หน้าหนาวเนาะ
ลองดูครับลองดูตรงนู้นครับ
นู่นนู่นนู่น หมอกเนี่ย ยอดเลยทีเดียว ขนาดบ้านเรายังไม่ใช่หน้าหนาวนะครับ
ใช่บ้านเราหน้าร้อนจะตาย
เขาบอกว่า จังหวัดเลยนี่เป็นจังหวัดที่หนาวที่สุดในสยามโอ้โหพระอาทิตย์นี่สวยมากครับ
แต่นี่ยังหนาวกว่าอีก
ดูฮะอันนี้พระอาทิตย์ใช่ไหมมองพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเหรอ โอ้โหฮะดูบรรยากาศของวังสะพุงครับ
ยอด
อย่าลืมนะจังหวัดเลยนี่ที่เที่ยวเยอะนะครับ สำหรับใครที่ชอบ อ่าความ หนาวนะครับอากาศดีๆอย่าลืมช่วงนี้ก็ เดือนกันยาแล้วเดือนหน้าก็ตุลาก็ต้นหนาวแล้วฮะ ตุลาพฤศจิกาธันวานี่ บรรยากาศจังหวัดเลยนี่โอ้โหจะเย็น เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะครับ เชียงคานก็ดีภูเรือภูกระดึงภูหลวง บรรยากาศดีๆทั้งนั้นครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามเชฟเมอร์ที่ตลาดครับไปดูว่าจะได้อะไรไป รังสรรค์เป็นเมนูในวันนี้ครับไปติดตามกันเลย
ซื้อได้สามสิบบาท
สามสิบบาททำเมื่อเคยกินไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเหรอ เดี๋ยวไปลองกัน
ใช่อร่อย
ทำเมื่อเคยกินอยู่ใช่ไหม
เลยครับ
ชอบอยู่ไหม โอเค ไปไปต่อครับ เราจะมาซื้ออะไรครับ
มาซื้อไข่ครับ
ไข่อะไร
ไข่บ้านครับ
ทามเมอร์รู้จักไข่ลังลังไหม
รู้จักครับไข่ที่มาเป็นลังครับ
ไม่ไม่ใช่ เขาเรียกว่าไข่ข้าว ภาษาไทยเรียกว่าไข่ข้าว นี่ครับ
ครับน้องทันเป็นหนุ่มแล้วเนาะ สิบสองใบนั่นแหละ
ไข่ลังลัง
สี่สิบบาท
ไข่ล้างลังไข่ครับ
เออมันมันเป็นไข่ นี่เราจะเอาอะไรต่อ
จุ่มครับ
จุ่มใช่ไหม เคยกินไหมเนี่ย
เฮ้ย
นี่นะฮะ นี่วังสะพุงจังหวัดเลยเขาเรียกว่าจุ่มนะครับ ที่อื่นนี่ ไม่รู้ว่าเรียกเหมือนกันไหม เอาต่อไปเป็นปาท่องโก๋นะครับเอาเอากี่บาท
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท สั่งสั่งลุงเขาเลย สั่งลุงเขาเลย
เอาเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาท
ครับแป๊บนึงนะคะ